ถ่ายคนขโมยกิน
<laughs>
มันหม่าล่ามันจะมาทีหลัง
อืมเยอะอะ
นี่จะกะจะรีวิวของกิน โดนคนแย่งทั้งนั้น
<laughs>
งั้นรีวิวเลย กินเข้าไป
ชิมก่อน
โอ้โห
ยังไงเดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะตามมาทีหลัง ตอนแรกมันจะเป็นรส
หวานๆเปรี้ยวๆเผ็ด
อืม ตอนแรกมันเป็นรสน้ำสลัดปกติ
ๆไม่ไม่เปรี้ยว
แล้วเดี๋ยวมันจะตามมา
อืม
ท้ายๆมันจะมีความ
อืมมันจะมีกลิ่นหม่าล่านิดนึง
เผ็ด เผ็ดร้อนนิด
แต่มันจะเผ็ด
นิดนิด เออ มัน มันหนักไปทางร้อน เผ็ดไม่ ไม่เยอะเท่าไหร่
อ๋อเหรอ
แต่ก่อนหน้านี้โจ๊กกินไอ้ซอสซีฟู้ด แล้วก็
อืม
มาค่อยมากินหม่าล่าตามอ่ะ ก็เลยจะเผ็ดหน่อยหน่อยนึง สั่งสลัดโรลร้านเพื่อนมากิน ตอนอยู่บ้าน เนี่ยจะกินแล้วเนี่ย หน้ากากยังไม่ได้ถอน ผักมันจะบานไปไหนเนี่ย
เขามีน้ำจิ้มเอ้ยเขามีไม้จิ้มด้วยนะ
รู้สึกร่างกายแข็งแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อย่าไอดิ
มันเผ็ดเฉย
ต่อไปจะลองซอสหม่าล่า ผักเยอะจริงๆ ผักฟูดีจัง
ๆเขามีมันบดด้วย
มีมันหมดด้วย
ใช่
มันต้องอุ่นร้อนไหม
ไม่เป็นไร ขอ
มันบดกินกับไอ้นี่ด้วย
อยากได้ แซ่บแซ่บ
อืม
มันเป็น เรียนบางรอโจ เดี๋ยวพรุ่งนี้สั่งมาได้นะ
อืม ต่อด้วยปูอัด แพ็คเท่าไหร่ไม่รู้อะ ไม่เคยจ่ายตังค์เอง อ๋อ ลืมพูดชื่อร้าน เจ เค Clean Food ร้านเพื่อน มีบริการส่ง ไปซื้อที่ท็อปก็มีนะ แต่ แต่ต้องดูว่ามีสาขาไหนบ้าง เคยกินหลายรอบแล้ว อร่อยรสชาติดี เขามีอาหารแนวคลีนฟู้ดแนวเพื่อสุขภาพก็เยอะนะ ลองสั่งดูได้ ส่งที่บ้าน ช่วงนี้ เหมาะเลย อ่ะ ลืมพูดเปิด วันที่สอง ช่วงเช้าก็ทำความสะอาดบ้าน ถูพื้น แล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์ภายในรถ เสร็จแล้ว แล้วก็มาเริ่มถ่าย vlog หาข้าวกลางวันกิน ย้ายมุมถ่ายใหม่ คราวนี้โต๊ะใหญ่ขึ้น แต่ก็จะเสียงดังหน่อย เพราะว่ามันไม่ใช่ห้องแอร์ เป็นห้องเปิด ไมค์ก็ยังใช้ไมค์ติดกล้องอยู่ ยังไม่ได้ใช้ไมค์โหลด เพราะว่ายังไม่ได้ซื้อถ่านเลย ปูอัดนี่มันกินเพลินดีจริง แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวนั่งดูกินนานๆ เดี๋ยวเบื่อ เดี๋ยวไปถ่ายอย่างอื่นบ้าง โอเค ปัญหาที่เจอ ปัญหาต่อมาในการทำ Vlog คือ ฮาร์ดดิสก์ในโน้ตบุ๊กเต็ม เอ่อ มันเป็นโน้ตบุ๊กอ่ะ เลยเพิ่มพื้นที่ฮาร์ดดิสก์ มันก็เพิ่มลำบากนะ ก็เลยสั่ง external hard disk มาสำหรับถ่ายโอนข้อมูลออกมา อ่ะ เดี๋ยว ลองแกะกล่องดู อืมเมื่อวานกว่าจะ Copy คลิปจากกล้องลงโน้ตบุ๊กได้ อ่ะ memory กล้องก็เต็ม สลับกันไปสลับกันมาพอมาลง เออ ก็มีข้อมูลเก่าค้างอยู่ใน memory ด้วย ก็ยังไม่ได้ backup ออกมาอีก ฮาร์ดดิสก์โน้ตบุ๊กก็เต็ม ก็เลยสั่งตัวนี้มา Western Digital เอ่อ External Hard Disk ขนาด สองจุดห้า นิ้ว เป็นฮาร์ดดิสก์นะ ไม่ใช่ เอส เอส ดี ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ สั่งจาก เจ เอ บี ก็กะเอามา backup ข้อมูลออกจากโน้ตบุ๊กจะได้โล่งๆ เพราะว่าในโน้ตบุ๊กมันเป็น เอ่อ เอส เอส ดี แค่ สองร้อยห้าสิบ กิกเอง แล้วถ่ายวิดีโอ เออ วิดีโอ vlog วันแรกเมื่อวาน สิบ กว่านาทีอะ กิกกว่า ก็เลยแบบโห สงสัยเมื่อวานถ่ายเยอะเกินไปนานเกินไปมั้ง อาจจะต้องพูดให้มันรวบรัดมากขึ้น อ่า ออกมาแล้วหน้าตาอย่างนี้เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง สีขาวสดใสตัวเล็กน่ารัก ของที่มีมาให้ก็ฮาร์ดดิสก์ กล่องกันกระแทกก็ดีพอสมควรนะ คู่มือ แล้วก็สาย ยู เอส บี สามจุดสอง เอ่อ หัวจะเป็นแบบนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่า สามจุดสอง ก็จะเร็วกว่า สองจุดศูนย์ หรือ สามจุดศูนย์ นิดหน่อย แต่เร็วกว่า สองจุดศูนย์ แน่ๆ เร็ว กว่ามากด้วย โอเค เดี๋ยวไปลองใช้กันดีกว่า อืม ช่วงนี้ก็ รักสุขภาพนิดนึง มันต้มขิง ร้อนๆ ปกติก็ไม่เคยกิน ช่วงนี้ก็ต้อง ขุนกันหน่อย เฮ้ย อากาศก็ร้อนนะ กินน้ำขิง ยิ่งร้อนร้อน โอ้ย วิดพื้นวันแรก จะได้กี่ทีวะ เฮ้ย ขอไม่สุดแล้วกันนะ